สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน เป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ มื้อนี้สบายดีบ่เนาะทุกคน ป้าดอกไม้มื้อนี้ก็ทำงานบ้าน หลังเที่ยงมาก็มีแสงแดดทุกคน ป้าดอกไม้ก็เลยถือโอกาสถ่ายอันคลิปแหน่จักหน่อยค่ะทุกคน เบิ่งจ้า ป้าดอกไม้อยากอวดนี่ ดอกไม้ชุดแรกของปีนี้เนาะค่ะ หลังจากที่หิมะบ่ค่อยมีแล้วเนาะค่ะ ในหมู่บ้านเนาะ ก็มีแต่ฝนตกอีหยังประมาณนี้ล่ะจ้า ก็มีแสงแดดแหน่ พวกป้าดอกไม้ก็ปลูกดอกไม้ชุดแรกค่ะทุกคน เบิ่ง ออกดอกบานสะพรั่งแล้วงามค่ะ เบิ่งพุ้น เบิ่งค่ะ ปลูกดอกไม้หน้าระเบียงเนาะ ทุกปี เบิ่งนี่ป้าดอกไม้มักแฮงค่ะ กลิ่นเขาหอมๆ ก็จะเป็น ส่วนมากก็จะเป็นหัว คือหัวหอมล่ะจ้ะ เอามาเหน็บๆ ลงเนาะ เบิ่งนี่ ดอกไม้หน้าระเบียง ล็อตแรกของปีนี้เนาะค่ะ <laughs> อันนี้ก็ยังบ่ได้ลงดอกจ้า <laughs> เอาเป็นอันพลาสติกมาใส่ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพอถึงหน้าร้อนจักหน่อย ป้าดอกไม้ก็เปลี่ยนจ้ะ เบิ่งพุ้น ดอกโฟติเซีย พอเขาออกดอกมาก็สีเหลืองอร่ามจ้ะ มีแต่ดอกเต็มไปเบิดจ้ะ บ่มีใบเนาะ ดอกไม้อันนี้ก็สิพิเศษ สีเขาก็สีเหลืองๆ คล้ายๆ ดอกราชพฤกษ์บ้านเฮาจ้ะ ป้าดอกไม้มัก ตอนแรกก็ตัดมาใส่แจกันจ้ะ ตัดเป็นกิ่งจั่งซี้ล่ะ สองสามกิ่งมาใส่แจกันเนาะจ้ะ พออันแช่เขาไปโดนๆ เขาแตกใบ ป้าดอกไม้ก็เลยลองเอามาเหน็บใส่กระถางนี่เบิ่งจ้ะ เขาก็อยู่มาได้ 5-6 ปีแล้วจ้ะทุกคน เขาปลูกเขาในกระถางเขาก็สิใหญ่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าป้าดอกไม้ก็สิตัดยอดออกทุกปีค่ะ ตัดช่วงบนบ่ให้เขาใหญ่ไปกว่านี้เนาะจ้ะ แปลว่าป้าดอกไม้มักค่ะ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นอันกุหลาบเนาะค่ะ กุหลาบสีเลือด สีเลือดนกค่ะ หรือว่าสีคล้ายๆ ไวน์แดงเนาะจ้ะ สีคือไวน์แดงนั่นล่ะ ป้าดอกไม้มัก ป้าดอกไม้ก็เอามาปลูกจ้ะ จะให้เขาเลื้อยไปตามราวระเบียงล่ะจ้ะ พู้นไปถึง อันนี้ลุงเพิ่นเอาลวดมาตึงไว้ให้ป้าดอกไม้จ้ะ แต่ก็บ่รู้ว่ามันต้องใช้เวลาจักปีเนาะจ้ะ มันจั่งสิเลื้อยไปถึงบันไดฝั่งทางโน้นเนาะจ้ะ ถึงฝั่งทางโน้นเนาะ นี่เขากำลังแตกยอดงามๆ จ้ะ ได้ปีหนึ่งพอดีจ้ะ กุหลาบเครือนี้ของป้าดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นทิวลิปจ้ะพี่น้อง เป็นทิวลิปป้าดอกไม้เหน็บเขาไว้ก่อนกลับไปพักผ่อนบ้านเฮาเนาะ ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนาะ พอนี่เขาก็เริ่มงอกเงยขึ้นมาแตกใบจ้า สีใดนั่นป้าดอกไม้อุบไว้ก่อนเด้อทุกคน มาลุ้นกันมันจะเป็นสีใดนะจ้า <laughs> <laughs> หลังจากไปเบิ่งอันนี้ก็สิเป็นอันกระถางผัก กระถางผักป้าดอกไม้นี่ก็ปลูกมาได้ 10 ปีละจ้า อายุเขาส่ำเวลาที่ป้าดอกไม้มาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ล่ะจ้า 2013 เนาะ ป้าดอกไม้ก็เอามาปลูก เอามาเหน็บจ้า อันพืชผักสวนครัวนั่นล่ะจ้า ปลูกอันออร์แกนิกเนาะ ปลูกบีโอ พอได้เก็บกินจ้า กินแล้วก็สบายใจจ้า เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่โปรดุยหรือว่าอิหยังสักอย่างจ้า เฮาก็ปลูกธรรมชาติ บ่ได้ใส่สารเคมีนั่นล่ะจ้า อิหยังสักอย่าง อันนี้ก็นั่นล่ะจ้า เขาก็ อันนี้ก็สิเป็นอิหยังดอก ชื่อป้าดอกไม้ลืม รสชาติก็สิคล้ายๆ บรอกโคลีล่ะจ้าทุกคน เบิ่งจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นสะระแหน่เนาะ เอาไปใส่อันเมนูลาบสุกเนาะ ป้าดอกไม้มักกินจ้ะ ลาบปลา ลาบไก่ อิหยังประมาณนี้ อันฝนลงหอยเขาก็จะมาจ้ะ มัน นี่หอม ป้าดอกไม้มัก อันนี้ก็สิเป็นอันทิวลิป ลุงเพิ่นปลูกไว้ แต่ของเพิ่นก็บ่รู้ว่าปีนี้จะเป็นสีใด เดี๋ยวมาคอยลุ้นกันเด้อจ้า <laughs> นี่ก็จะเป็นผักเนาะ ผักของอัน ผักอีนี่ล่ะจ้ะ ก็กินแซ่บคือกัน เบิ่งป้าดอกไม้จะพาเข้าไปเบิ่งข้างใน ป้าดอกไม้อัน เพาะในอันฟักทองจ้ะ <laughs> โซนนี้ก็สิเป็นอัน พวกดอกไม้อิหยังต่างๆ จ้ะ เบิ่งอันนี้ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นต้นอัน เพิ่นเอิ้นต้นม่อนเนาะจ้ะ บ้านเฮาเนาะ ต้นม่อน เบิ่งเขามีลูกอันมีผลม่อนออกมาทุกคนเบิ่งค่ะ ยังเอาออกไปบ่ได้จ้ะ เพราะว่าอากาศยังหนาวอยู่ โอ้ เป็นหยังคือตายเนาะนี่จ้ะ ป้าดอกไม้มักกินจ้ะ มักกิน ใบมันก็เอามาใส่แกง ใส่หยังแบบบ้านเฮาก็แซ่บจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอันต้นมะลิจ้ะ ดอกมะลิหอมๆ ป้าดอกไม้อันซื้อมาแต่ประเทศฝรั่งเศสเนาะจ้ะ หอมอันนี้นะ นี่ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวของป้าดอกไม้นั่นล่ะจ้ะ อันก็ปลูกลงกระถางจั่งซี้ทุกปีแหละจ้ะ ทุกคนพอได้เก็บกินจ้ะ <laughs> ตะไคร้ใบบักกูด <laughs> บักกูดต้นนี้อันแม่นิดน้องปั้นให้มาตั้งแต่อันโคนเขาตรงนี้แหมจ้ะ อันมันยัง อุ้ย เบิ่งนั่น เห็นบ่ เห็นบ่นี่ แห้งแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีต้นใหม่งอกขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็เริ่มแตกใบแตกมาก็เด็ดกินทุกคน เด็ดไปใส่อันต้มใส่แกงเนาะจ้า นี่ก็คือกันจ้า สะระแหน่ ใบบัวบก ปลูกใส่กระถางมันก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ามันก็บ่พอแสงแดดแต่เบิ่งป้าดอกไม้สิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเบิ่งต้นพริกป้าดอกไม้นี้ อายุเขาได้2 ปีแล้วเด้เนี่ยจ้า2 ปีกว่าแล้ว หนาวนี่เขาก็ยังรอดอยู่จ้าแต่ว่าใบก็บ่ค่อยงามเดี๋ยวค่อยมาบำรุงกันเนาะจ้า ปลูกไว้พอได้เก็บกินจ้าทุกคนถ้าบ่พอก็ไปสวนผักบีโอ แม่นิดน้องปันเนาะจ้าเพิ่นก็ปลูกหลากหลายเนาะอันนี้สิเป็นป้าดอกไม้เพาะ ต้นฟักทองจ้าเบิ่งหั่น อันนี้ก็สิเป็นแครอทสีม่วงค่ะ อันนี้ก็ยังบ่เกิด <laughs> นี่ก็กำลังงอกขึ้นมาทุกคนเบิ่งจ้ะเขาจะเป็น ต้นกระเจี๊ยบขาวเนาะจ้ะป้าดอกไม้มักกินป้าดอกไม้ว่ามันกินแซ่บจ้ะอันนี้ก็จะเป็น หอมแดงแบบบ้านเฮาเนาะจ้ะเบิ่งหั่น กำลังขึ้นมาจ้ะ นี่ล่ะจ้าป้าดอกไม้ก็เฮ็ดเล็กๆน้อยๆแต่ละปีก็ได้ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะเบิ่ง อันนี้ในของต้นหอมผักชีเนาะบ้านป้าดอกไม้เอิ้นผักหอมป้อมเนาะจ้ะคือจั่งอยู่ข้างในนั่นโอ้ยบ่แม่นก็อยู่ข้างนอกล่ะจ้ะที่ให้เบิ่งเนาะ อันนี้เขาก็กำลังเริ่มงอกขึ้นมาน้อยๆต้นน้อยๆเนาะจ้ะอันนี้น่าจะเป็น อิหยังก่อนเนาะเพิ่นเอิ้นโหระพาเนาะจ้ะต้นโหระพา แล้วจ้ะมื้อนี้ป้าดอกไม้ก็ อยู่บ้านเนาะค่ะเล็กๆน้อยๆที่ป้าดอกไม้เฮ็ดเนาะจ้ะ หยอดในผักลงกระถางก็เริ่มงอกเงยขึ้นมาแล้วจ้ะทุกคนนั่นล่ะจ้ะมื้อนี้ป้าดอกไม้ก็ ทำงานอยู่บ้านเนาะจ้ะซักผ้ารีดผ้าเดี๋ยวจักหน่อยก็สิขึ้นไปดูดฝุ่นเนาะจ้ะทุกคน <laughs> มื้อนี้อากาศก็ มีแดดแน่จ้าแดดก็บ่โดนดอกจ้ะเริ่ม มีก้อนเมฆมาแล้วคิดว่าฝนน่าจะตกอีกแล้วค่ะยามมื้อแลงจ้ะ เย็นๆหนาวๆเนาะจ้ะทุกคนรักษาสุขภาพเด้อจ้ะทางบ้านเฮาสิเป็นจั่งใดแน่เนาะหนาวหรือร้อนเนาะอยู่นี่ก็ยังบ่ร้อนดอกจ้ะพี่น้อง ยังหนาวยังเย็นอยู่จ้ะถึง ในหมู่บ้านหิมะก็บ่มีแล้วล่ะจ้ะก็สิตกแน่แต่บนเขายอดเขาสูงๆนั่นล่ะจ้ะแต่ว่าอากาศก็หนาวเย็นอยู่จ้ะทุกคน ก็ยังไปเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านไปลุยไปอันนั้นแน่ก็บ่ได้จ้ะเด้อ ป้าดอกไม้ก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะอีกจักหน่อยก็คือสิได้ออกไปหาเฮ็ดอันนั้นอันนี้คือแต่ละปีนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง หั้นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ก็ พาทุกคนชมสิ่งป้าดอกไม้เฮ็ดในบริเวณบ้านของ ก็หวังว่าทุกคนนั้น จะมีความสุข สักเล็กน้อยนะจ๊ะในการรับชมคลิปนี้ของป้าดอกไม้นั่นแหละค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าเด้อจ้าทุกคนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า